อัสสลามุอะลัยกุมตุลลอฮ์บะเราะกาตุฮ์มาไกลบ้าน คิดถึงครอบครัวคิดถึงภรรยาโทรหาก่อนดีกว่า โอ้ควายเพียบเลยควาย <coughs> ที่นี่เขารักษาไว้ อ๋อถ้าถามว่ารุ่นลูกผมนี่ไม่รู้จักแล้วมันคืออะไรนะเนี่ย ยิ่งไปเจอพวกอนาล็อกตัวเก่าที่มันหมุนได้ยิ่งไปกันใหญ่นะ อัลฮัมดุลิลละนี่มีเก็บ เก็บไว้ให้ดูนะฮะ มาชาอัลลอฮ์ อืมดุนยายังสวยขนาดนี้แล้วอากิรอ จะสวยขนาดไหนครับพี่น้อง มาทำงานนะจ๊ะ อัสสลามุอะลัยกุมตุลลอฮ์บะเราะกาตุฮ์ <coughs>